ค่ะนักเรียนอันนี้นะคะเป็นคลิปรูปดอกไม้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสัตว์3ตัวนะคะเขาบอกว่าคำสั่งบอกว่ามาตราแม่กอกาเนี่ยให้เราระบายสีเขียวเดี๋ยวครูเลือกสีเขียวมาก่อนเนาะมาตราแม่กลมระบายสีน้ำตาล แม่กลมคือมอม้านี่นะสีน้ำตาล แม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดเนี่ยสีเขียวต่อไปแม่กงต้องเป็นสีส้ม เตรียมสีไว้เรียบร้อยแม่กงเนาะสีส้ม คำแรกคำว่าธงธงอยู่แม่อะไรคะ แม่งองูก็แม่กงก็สีส้มใช่ไหมอยู่กาไปก่อน ดองล่ะก็สีอะไรคะแม่กงกับสีส้มฟางก็สีส้มต่อไป คำอันถัดมาเป็นก้านคำว่าส้มแม่อะไรคะ แม่กลมแม่กลมต้องเป็นสีน้ำตาลละครูติ๊กสีน้ำตาลไว้ก่อน ต้มก็สีน้ำตาลซ่อมก็สีน้ำตาลต่อไปพออาผาไม่โทผ้าผ้าเป็น สีเขียวหมาก็สีเขียวปลาก็สีเขียวผีก็สีเขียวเพราะอยู่ในมาตราแม่กอกาเดี๋ยวเรามาระบายเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยแม่กงสีส้มนะคะแม่งองูนี่นะสีส้มแม่ กลมมอม้าสีน้ำตาลแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดสีเขียวนะคะหลังจากนั้นเราเอาคำศัพท์นี่ค่ะมาเขียนนี่นะคะอันนี้แม่กอกาเราก็จะเอาสีเขียวนี่มาเขียนนะคะ แม่กลมก็เอาสีน้ำตาลมาเขียนแม่ กง แม่กงนะคะเอาสีส้มมาเขียนนะคะ แม่กอกาก็ยังมีคำว่าผ้าก็พอ อาผาไม่โทผ้า หอ มออาหมา ปอลออาปลา ผออีผี ต่อไปแม่กลมก็ยังมีคำว่า สอโอมอสมไม่โท ส้ม ตอโอมอตมไม่โทต้มและคำว่าสออมอสอไม่โท ซ่อมส่วนแม่กงก็ยังมีคำว่า ธง ทอโองอธงดอองอดอง และคำสุดท้ายคำว่าฟาง เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะระบายสีตรงนี้คำที่มีตัวสะกดในแม่กอกาไม่มีแม่กอมาตราแม่กอกาเนาะก็มีคำว่าผ้าผออาผาไม่โทผ้าผ้าหมาหอมออาหมา หมาหอมออาหมาปลาปอลออาปลาผออีผีผออีผีต่อไปคำที่อยู่ในมาตราแม่กลมแม่กลมมอแม่มอมาก็จะมีคำว่าส้มสอโอมอสมไม่โทส้มสระโอถ้ามีตัวสะกดสระโอจะหายไปนะคะ ต้มต้มตอโอมอตมไม่โทต้มนะคะซ่อมสออมอสอไม่โทซ่อมซ่อม ต่อมาแม่กงนะคะ แม่กงก็มีธงทอโองอธงสระโอถ้ามีตัวสะกดสระโอจะหายไปนะคะ ดอง ดอง ดอองอดอง ดอองอดอง ฟออางอฟาง ฟางนะคะ ต่อมานะคะชิ้นนี้ค่ะนักเรียนเป็นรูปหอยทากนะคะ หอยทาก หอยทากเขากำหนดว่ามาตราแม่กบนะคะคำศัพท์ต้องลงสีทาด้วยสีน้ำเงิน แม่เกอคือแม่วอแหวนต้องเป็นสีฟ้า วอแหวนนี่นะคะ สีฟ้า ส่วนแม่กง แม่กงคือแม่งองูเนี่ยสี เหลืองนะคะ เราก็มาดูคำแรกก่อนคำว่า ทอทหาร รอเรือ สระ อาบอใบไม้คำว่าทราบ ทราบนี่คืออยู่ในแม่ กบนะคะ แม่กบก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินครูกาไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนออาบอนับก็แม่กบนะ ดออาบอดาบก็แม่กบ ถัดมา คำนี้วงที่สองหอนอเอียวเหนียวเหนียวนี่เป็นแม่เกอนะคะ แม่วอแหวนก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้านะคะ ปลิว ปลิวปรออีวอปลิวเป็นวอแหวนก็สีฟ้า แม่เกอนะคะสออาวอสาวสีฟ้า ขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยวสีฟ้า คอเอียวอเคียวสีฟ้าเพราะว่าวอแหวนเนาะ อีกอันหนึ่งกุหลาบ กุหลาบนี่สีน้ำเงิน ยออุงอยุงก็สีอะไรคะ สีเหลืองเนาะเพราะเป็นงองู เดี๋ยวเราครูทาสีนะคะ ตอนนี้คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยเหลือตัวหอยตัวที่เป็นหอยทากนี่นะคะ คอรอเอืองอเครื่องไม่เอกเครื่อง เครื่องนี่งองูก็ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อย เหลือใบหญ้า หญ้าสองอันนี้เรา ก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บข้างล่างนี่มันจะเป็นว่าบอกว่าแม่กบ แม่เกอและแม่กงนะคะ เราก็นำคำศัพท์ที่อยู่ในแม่กบน่ะมาเขียนลงในนี้นะคะ แม่กบก็คือที่ส่วนสีน้ำเงินก็เริ่มที่กุหลาบ กออุกุหอรออาบอหลาบ ต่อไป ทราบทอรออาบอทราบ นับนออะบอนับ คออาบอคาบ นะคะเสร็จเรียบร้อยต่อไปแม่เกอนะคะ แม่วอแหวนก็จะเอาคำแรกคำว่าเคียวคอเอีย วอเคียว เหนียวหอนอเอียวอเหนียว ปลิว ปลออิวอปลิว สออาวอสาว ขอเอีย วอเขียว ไม้โทเขี้ยว และแม่กงก็จะมีคำว่ายุง ยออุงอยุง และคำว่าเครื่อง คอรอเอืองอเครื่อง ไม้เอกเครื่อง หลังจากนั้นก็ตกแต่งนะคะ อีกรอบนึงนะคะคำที่อยู่ในแม่กบก็มีกุหลาบ กออุกุหอรออาบอหลาบทราบทราบทอรออาบอทราบทอรออาบอทราบทอทหารกับรอเรืออยู่ด้วยกันออกเสียงซอโซ่นะคะนออะบอนับนออะบอนับคออาบอคาบคออาบอคาบ ต่อไปมาตราแม่โกนะคะ แม่วอแหวนเนี่ยนะ วอแหวนมีตัวสะกดก็คอเอียวอเคียวเคียวเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ หอนอเอียวอเหนียวเหนียวเช่นข้าวเหนียวนะคะ ปลออีวอปลิวปรออีวอปลิวเช่นอะไรลมพัดผมปลิวนะคะสออาวอสาวสออาวอสาวก็คือผู้หญิงที่เป็นสาวยังไม่ได้แต่งงานเนาะ ต่อมาขอเอียวอเขียวไม้โทเขี้ยวขอเอียวอเขียวไม้โทเขี้ยวเขี้ยวก็คือฟันอ่ะสองซี่ที่อยู่ด้านข้างที่มันเหมือนฟันของสุนัขนะคะเรียกว่าฟันเขี้ยว ต่อไป แม่กงนะคะ แม่กงก็มีคำว่ายุงยออุงอยุงยออุงอยุง เครื่องคอรอเอืองอเครื่องไม้เอกเครื่องนะคะ เสร็จเรียบร้อย